อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมีพญาพาลีนะครับผมมาให้ดูกันว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊นะมาทดสอบสายตากันหน่อย ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นนะว่าของเก๊เนี่ย จะ เหมือนขนาดไหนนะพี่นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ คลิปที่แบบทำเขาเรียกว่าอะไร ไปมีประโยชน์หมายถึงว่าให้ดูว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊ไม่ค่อยมีคนดู งง <laughs> ทำไมกันไม่ชอบเหรอ เดี๋ยว อัปเดตพญาพาลีแล้วเดี๋ยวอัปเดตอย่างอื่นด้วยไงมีอย่างอื่นเข้ามาอยู่นิดหน่อยแล้วก็ไปเยอะนะลูกพี่ไปค่อนข้างเยอะเหลือแค่นี้เองอ่ะเนี่ย คลิปเขาเรียกว่าอะไรคลิปดีมีสาระมันคนไม่ค่อยดู นี่ไงฝากดูหน่อยนะพี่ <laughs> พาลีนะจะได้ไม่โดนกันนะลูกพี่นะ ย้ำอีกทีหนึ่งผมไม่ได้ขายของเก๊แค่ไปซื้อของเก๊มาให้เทียบดูนะครับจะได้ไม่โดนกันผมขายแต่ของแท้ ย้ำของแท้เท่านั้น <laughs> ของเก๊ไม่ได้ขายนะลูกพี่โอเค ให้ดูเท่านี้ ให้ดูเท่านี้พอ ชึบ องค์หนึ่ง องค์สอง นะฮะองค์หนึ่งและองค์สอง ดูองค์หนึ่งก่อนก็ได้ ดูองค์หนึ่งก่อน ทุกคนนะ ใคร ชอบเบอร์ไหน คิดว่าเบอร์ไหนแท้นะ เม้นไว้ได้เลยนะอันนี้เบอร์หนึ่งนะลูกพี่อันนี้เบอร์หนึ่ง ให้ดูเดี๋ยวให้ดูทุกตำหนิเลย อันนี้หน้าตาหลวงปู่นะครับผม นี่หู ตัวยันนะ นี่รูปประคำนะครับ ตัวยันแล้วก็เลขโค้ดเนาะ6499อันนี้นะด้านหน้า นี่ด้านหลังนะครับ นี่มีตอกยันตรงบนห่วงนี้นะครับ อันนี้พญาพาลีนะฮะ คือคนที่มีของแท้ก็ เนี่ยน่าจะรู้แล้วแหละว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊นะ อันนี้องค์ที่หนึ่งไป แบบไวๆมาดูองค์ที่สองกันบ้าง ชึบ อันนี้องค์ที่สองครับผม อันนี้หน้าตาหลวงปู่นะครับ อันนี้ ยันเนาะ อันนี้รูปประคำ อันนี้เลขโค้ดด้วยนะ 825 ด้านหลัง ชึบ มีตอกยันเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว พญาองค์ไม่ใช่พญาพาลี สังเกตประมาณนี้ก็น่าจะพอละ โอ้ง่ายมากง่ายมากลูกพี่ 1หรือ2องค์ไหนเป็นองค์เก๊ครับผม1หรือ2ฮะ ตอบมาเลย <laughs> คืออันนี้ง่ายมากนะลูกพี่ และองค์เก๊ก็คือองค์ที่2จ้า องค์นี้นะครับองค์นี้เก๊นะองค์นี้แท้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ส่องไปแล้วก็เห็นความแตกต่างกันนะลูกพี่นะ <laughs> ความสวยความงามก็แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับชัดเจนแบบชัดมาก ของเก๊ก็นั่นแหละถอดบล็อกมาก็เลยจะอ้วนๆหน่อยนะ พาลีก็จะอ้วนๆหน่อยนะครับส่วน หลวงปู่เนี่ย ชิดขอบบนไปหน่อยเห็นไหม ชิดขอบยันอะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะก็คือหนีทันที นี่ชี้เลยนี่ เจอยันที่ติดกับศีรษะแบบนี้นี่ติดกันแบบเป็นชิ้นเลยเห็นไหม อันนี้คือเก๊เลยนะไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลย คือส่องปุ๊บเก๊ปั๊บหนี นะแล้วก็ในห่วงมีขีดๆแบบนี้เห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆก็ห่วงจะเบี้ยวด้วยนะเนี่ย แล้วก็ตัวยันบวมเห็นปะอ่านไม่ได้ไม่รู้ว่า เขียนว่าอะไรนะยันอันนี้ แต่ดูของหลวงปู่คือเราอ่านยันไม่ถูกอ่ะอ่านยันไม่ออกก็จริงแต่ว่าต้องอ่านเห็นไหมเป็นแท่งสวยงามนะครับ นี่อันนี้ดูในตาของหลวงปู่นะดู ริ้วรอยนะ เดี๋ยวดูอันนี้โคตรตลก ดูดิเหมือนหลวงปู่ตาหวานนะเหมือน <laughs> หนูขอโทษนะครับอันนี้มันของเก๊นะไม่รู้จะประมาทหลวงปู่ปะเนี่ย ดูเอาของเก๊ดี ดูขนดิ ดูขนตาตรงนี้สิ โอ้ ตายละ เฮ้ย นั่นแหละลูกพี่ก็คือ100อะเนาะลูกพี่เนาะ อย่าเอาอะไรมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย หนีทันทีเจอแบบนี้คือไม่ต้องส่องละ เปลือง นะ มาดูของแท้ดีกว่า ของแท้เนี่ยเห็นไหม ด้านหลังจะมีมวลสารด้วยนะ เห็นไหม มวลสารสีทองๆแบบนี้ ก็คือผสมลงไปด้วยในเนื้อ ของพระนะ เพราะงั้นจะแบบสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลย บารมีครูนะ พญาพาลี นะครับ โอเค ส่วนกล่องเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆก็จะต่างกันอยู่ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ นี่ของเก๊ เอาไปเก็บก่อน อ่ะ อัปเดตหน่อยนะ หลังจากวันนั้นไป1ชั่วโมงไปแล้วก็มี พาลีองค์ที่เลี่ยม เงินชุบนาค อันนี้ยังเหลือ1องค์นะ นอกนั้นไปหมดแล้วนะครับ นี่ เหลือองค์นี้นะครับ มวลสารเพียบๆ อันนี้ก็แพงกรอบหน่อย อ่ะ แล้วก็ได้ 28 พระองค์มาเพิ่มองค์หนึ่งนะครับ ส่วน2องค์นั้นไปแล้ว อันนี้เป็นองค์ใหม่ นะครับ นี่องค์ใหม่เลข1406นะ กล่องปกติไม่แตกนะครับ อันนี้มาเพิ่ม แล้วก็มีพาลีเนาะ มาเพิ่ม อ๋อมีอันนี้มาเพิ่มนะ ดวงเศรษฐีนะครับ ห่างหายไปนานนะ ดวงเศรษฐีก็เข้ามา1องค์ ช่วงนี้ก็จะพยายามหาจมูกสวยๆเข้ามานะครับ เก็บทั้งทีตอนนี้เก็บพระสวยไปเลยนะ เป็น ไหลจิกนะ เป็นไหลจิก ไหลจิกยันแตกนะครับ อันนี้น่าจะ แบบปั๊มหลังๆแล้ว ก็คืออันเนี้ยองค์เนี้ยเป็นแบบขยื่นด้วยนะ ถ้าลูกพี่สังเกตดูใช่ไหม จะมีเงาเงา คือปกติเขาอย่างที่บอกน่าจะปั๊มประมาณ2ที แต่อันเนี้ยน่าจะขยื่นไปหน่อย นะครับ ก็เลยมีเงา ติดมา อันนี้ก็ดันเป็น เขาเรียกว่า เป็นเลี่ยมมาก็เลยจะแบบ ไม่ชัดอะ ทำไงให้ชัดดี อยากให้เห็นชัดๆ ก็คือจะเป็นขยื่นอะ เอาเป็นว่าเป็นขยื่นแล้วกัน ดูไม่ได้ ดูอย่างนี้สวยกว่าเยอะเลย <laughs> นะ อันเนี้ยรับประกันแท้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือดวงเศรษฐีบล็อกไหลจิกยันแตกนะ แต่ว่าองค์นี้ก็คืออย่างที่บอกเลย จะขยื่นนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวหนังสือจะมีเงา ตามมาด้วย นะ อย่างเช่นเลข1เห็นไหม จะมีเงา ไม่ต้องตกกระใจนะจ๊ะ โอเค โอ้ แล้วก็มี ปิดตาจินดามณีนะ เข้ามาองค์หนึ่งนะ สวยปิ๊งองค์นี้นะครับ สวยปิ๊งเลย ทีเด็ดก็คือตรงนี้ นี่ มา1องค์ แล้วเดี๋ยวจินดามณีเนี่ย เดี๋ยววันอาทิตย์จะมารีวิวให้ดูนะ รวบรวมก่อน ตอนนี้กำลังรวบรวมจินดามณีก่อนนะครับ รวบรวมให้ได้อีกสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างนะ สำหรับ ปิตาจินดามณีนะครับผม ทั่วๆไปก็ประมาณนี้ มีนี้ นี่นะ ปิตารวยไม่ยั้งนะครับ รายการ ผงพุทธคุณชุด อุด เม็ดยาชนวนนะครับ สร้าง 2,999 องค์นะครับ เป็นสีขาว แล้วก็ตรงนี้เป็น เม็ดยาเลื่อนสมณศักดิ์ ใช่ป่ะ เม็ด ไม่ใช่ ไม่ใช่ เม็ดยา ชนวนนะ ตรงนี้ องค์นี้ นั่นแหละ มาเพิ่ม 1 โอเค ไป มีอะไรอีก ชึบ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  ก็หมดแล้ว นอกนั้นก็ยังมีเหลืออยู่ก็คือมีเห็นไหม ช่วงเหนือเมฆเหลือทองแดงนะ มหาโชคก็เหลือทองแดงนะ บารมีสิริจันโท ปั๊มเงินปั๊มทองเหลือทองแดงเหลือทองเหลืองนะครับ ดวงดีเหลือ1องค์นะ แล้วก็พุทธเจ้า10ชาติเหลือฝาบาทยาแดงนะครับ ยิ่งมียิ่งรวยเหลือทองแดงซาตินนะครับ อันนี้เจริญพระล่างก็ยังเหลือ แต่ว่าเป็นทองแดงมันปูป้องอ้อย เทวพิทักษ์นะครับ กฐิน65 กฐิน66 สมเด็จเสา5 สีดำ นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะลูกพี่ ไงเดี๋ยว น้องหาเข้ามาเพิ่มนะ แล้วก็ใครอยากหาอะไรเพิ่มก็ทักมาได้เลย ช่วงนี้กำลังหาของมาเพิ่มนะ ว่าจะเอารุ่นไหน ทักมาได้เลยนะครับผม โอเค ไปละ ยังไงก็อย่าลืมคลิปมีสาระแบบนี้นะ คนดูน้อยนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากดูด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ